สบายดีเจ้าบักโม่บักแตงเนาะมื้อนี้ก็ท่านจะเอาไว้ข้างหลังเบิ่งเป็นคลองน้ำนี่แหละค่อยว่าว่าเด็กน้อยเขามักลงมาโดดน้ำอะคือตรงนี้เนาะเห็นบ่ ก็จะเป็นเขื่อนลงมาสินะเนาะแล้วมีเด็กน้อยตายนำเนาะอยู่นี่เนาะ เหตุผลของท่านเจ้าเอ้ยว่าว่ามื้อนี้บรรยากาศดีฝนบ่ตกเนาะแต่ว่ามืดแน่เนาะแต่จักหน่อยก็อาจจะตกก็ว่าบ่ได้เนาะท่านเจ้าเนาะค่อยใช้เบิ่งเจ้าไปเบิ่งนั้นโลด เห็นบ่ ทางนั้น
Top and jumper, pink. My shoes pink.
โอ้ pink.
And
เออ Where we going now?
I'm a Barbie girl. Oh, look at my purple.
เออหุ่นสีชมพูทั้ง อันนี้คือค่อยอยู่ คือค่อยอยู่ คือค่อยเว้าแล้วค่อยอยู่แถวบ้านนอกคอกคะนาท่าเจ้าเอ้ย บ่ค่อยอยู่ในเมืองเนาะ นี่ Come on, keep going, Em. โอ้ลงซา
ย่างจากคลองน้ำที่ข้อยย่างมาเมื่อกี้นี่ก็ย่างขึ้นมามาข้ามอันสะพานเนาะเพื่อจะเข้าไปในเมืองที่ town ที่ข้อยอยู่หั้นนะเพราะว่าเมืองที่ข้อยอยู่นี่คือเป็นเมืองน้อยๆเนาะก็คือมีทุ่งไร่ทุ่งนาหลายมี park ไปซี้เนาะแถวที่แถวที่ข้อยอยู่นี่คือมีคลองน้ำทั้งซ้ายทั้งขวาเด้เจ้าจะถามว่าคลองน้ำใหญ่บ่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะก็ถือว่าอ่าบรรยากาศดีมื้อนี้เจ้าแต่ว่าบ่รู้ว่าฝนสิตกเนาะ เพราะว่าบรรยากาศแต่ละมื้อนะเจ้าเปลี่ยนตลอดเนาะเปลี่ยน ทุกเวลาเอาง่ายซะ ก็คือนำอากาศบ่ได้ดอกตอนนี้แดดลมฝนไปซี้บางทีก็หยุดไปซี้หนาวไปซี้นะมันก็คือบรรยากาศก็คือบอกบ่ได้เลยว่าจะ จะมาเวลาใดซี้นี่คลองน้ำตรงที่ไกลจะข้ามไปข้ามอีกสะพานหนึ่งได้นี่ข้ามสะพานที่สองก็พากันมายืนเบิ่งนี่จะเป็นคลองน้ำใหญ่เนาะอันนี้ติดกับอันในเมืองติดกับ town เนาะ แล้วน้ำก็ยังเขียว น้ำบ่ค่อยสะอาดปานใดดอกเจ้าเอ้ยแถบนี้หั้นเนาะอันนี้ก็คือด้านหลังของในเมืองตลาดที่ข้อยอยู่นี่แหละเจ้า แล้วพากันสิพากันย่างข้ามไปมาฮอดอันที่ในเมืองแล้วอันนี้คือในเมือง town น้อยๆที่ข้อยอยู่ได้ ก็พากันมาย่างเลาะเบิ่ง church เนาะ church แถวใกล้ๆเรือนข้อยนี่แหละเจ้า เจ้าเชื่อบ่ church ตัวเนี้ยฝรั่งเขามักมาแต่งงานได้แล้วก็มักมา อ่าเหมือนถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ว่ากันแบบซี้เนาะเจ้าเนาะหม้องนี้ก็เป็นหม้องถ้ามีแดดออกเขาก็จะมานั่ง เขาก็จะมานั่งนำพื้นหญ้านี่ซี้แหละเนาะเพื่อตากแดดซี้นะแถบเนี้ยที่ข้อยหม้องเนี้ยจะเป็นข้างๆนี่จะเป็น market เนาะเป็นตลาดหั้นนะแต่เขาจะเปิดแต่วันเสาร์วัน วันศุกร์กับวันอันอังคารมั้งถ้าข้อยจำบ่ผิดเนาะถ้าข้อยจำผิดก็แล้วสินี่ก็สิย่างมาแถบนี้จะเป็น บ้านเมืองโบราณเนาะเจ้าบ่ค่อยนี่อันนั้นปานใด เจ้าสังเกตเรือนซานได้เลยซบร้านร้านอาหารหรือว่าร้านอิหยังก็ตามเนาะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบเขาเฮ็ดโบราณนะ เพราะสมัยก่อนเขาก็เป็นแบบนี้ เพราะช่วงนี้ลูกปิดเทอมเนาะก็พากันย่างเลาะเนาะออกกำลังกายไปนำเนาะเจ้าเนาะ เพื่อแบบว่าบ่ให้ลูกเหงาเนาะ เฮาไปไสบ่ได้ไกลไปไสเฮาก็อยู่แถวบ้านเฮานี่แหละมีที่ย่างเยอะแยะออกกำลังกายไปนำเนาะ ก็คือย่างไวย่างช้าก็ว่ากันไปเนาะส่งแม่ลูกเฮาจังซี้เนาะเจ้าเอ้ยชีวิตประจำวันเนาะถ้าลูกปิดเทอมก็จะเป็นแบบซี้แหละเจ้า ถ้าว่าลูกบ่ปิดเทอมก็ลูกไปโรงเรียนแม่ก็ทำงานแบบซี้เนาะเจ้าเนาะ เพราะข้อยก็มีเวียกเฮ็ดเยอะแยะถ้าเจ้าเอ้ยเมื่อยบางทีก็สู้ต่อไปเนาะชีวิตเนาะต้องดิ้นรนต้องสู้ ถ้าเราบ่สู้เราก็บ่มีกินเนาะเจ้าเนาะนี่แหละชีวิตเป็นแบบนี้แหละเจ้าเอ้ยเราเลือกเกิดบ่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้เนาะเจ้าเนาะไปเอาบรรยากาศมาให้เจ้าเบิ่งรับชมบรรยากาศนี่แหละเจ้าเอ้ยสีสันก็งามช่วงนี้หน้าร้อนเนาะถ้าหน้าหนาวนี่บอกตรงๆคือเจ้าเอ้ยประเทศอังกฤษเหมือนบ้านฮ้างเลยเด้อเจ้าเอ้ยถ้าว่าหน้าร้อนนี่เป็นตาเบิ่งงาม สีสันก็สวยงามเด้อเจ้าเอ้ยนี่แหละที่ข้อยมักประเทศอังกฤษก็คือหน้าร้อนเนาะถ้าหน้าหนาวโอ้ยถ้าเจ้าเอ้ยบอกตรงๆเลยว่าอยากหาหม้องงามยาก <laughs> ประเทศอังกฤษน่ะเนาะแต่ถ้าหน้านั้นร้อนนี่โอ้ยงามทุกหม้องเลยแหละถ้าเจ้าเพราะว่าดอกไม้ดอกปอกต้นไม้ต้นไม้เขาก็ขึ้นงามหลายจังซี้บรรยากาศก็ดีบ่ดีถ้าเจ้าเอ้ยเพราะว่าถามว่าลมหลายบ่ก็ลมทุกมื้อแหละเจ้ามีลมทุกมื้อแต่ว่าฝนทุกมื้อแต่ว่าช่วงนี้ยังบ่มีหิมะยังบ่มีอ่าลูกบักเห็บลงแบบซี้นะถ้าว่าพู้นแหละหน้าหนาวพู้นแหละถ้าเจ้าเอ้ยเดี๋ยวหิมะก็ลง